เรื่องคลิปเสียงที่มันหลุดออก
เรื่องคลิปว่าเป็นเสียงเราจริง
ค่ะ
มาค่ะ
ไหม
เป็นเสียงฝนจริงๆค่ะ ก็ เดี๋ยวฝนขอเล่าตั้งแต่ต้นก่อนแล้วกันนะคะ จะได้แบบว่าเข้าใจกันทุกฝ่าย คือมีช่วงหนึ่งที่ฝนกับพี่อาร์ตเนี่ยมีปัญหากัน คือเราไม่ได้คุยกันว่า ฝนไม่ได้คุยกับชายคนนั้นในทำนองว่าเราจะเป็นแฟนกัน
อือฮึ
แต่คือฝนปรึกษาเขาในเรื่องเกี่ยวกับเวลาฝนมีปัญหากับพี่อาร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ
อือฮึ
ทำงานด้วยกันก็สนิทกันแค่นั้นเอง
พี่อาร์ทราบใช่ไหมคะกับการคุย
ทราบตลอดค่ะ
อือฮึอือฮึ
ฝนคะหลายคนเดาตอนนี้เลยว่าเป็นเฟิร์สเอกภพจริงไหม
อืม
เมื่อเช้าพี่ไปสัมภาษณ์มาแล้วเป็นไงบ้างอะคะ
พี่เฟิร์สก็บอกว่าไม่ใช่เขาบอกว่าเขา
อืม
อืม
โสดมานานแล้ว
ค่ะก็ไม่ใช่มั้งค่ะ
แต่กับผู้หญิงคนนั้นเขาก็เหมือนแบบออกมาบอกว่าเป็นพระเอกฟอร์ฟัน
เฟิร์สได้โทรเล่า
ก็อันนี้ฝนขอไม่พูดถึงบุคคลอื่นๆแล้วกันนะคะฝนก็
อือฮึ
ขอพูดในส่วนของฝนกับพี่อาร์ตละกันค่ะก็คือจริงๆส่วนของฝนกับพี่อาร์ตเรื่องนั้นมันไม่ได้มีปัญหามันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเพราะว่าพี่อาร์ตรู้เรื่องมาตลอดแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนมองว่าพี่อาร์ตเป็นคนออกมาแฉว่าตกลงเสียงนั้นคือฝนจริงๆเพราะจริงๆไม่ใช่พี่อาร์ตไม่ได้แฉนะคะ
อืม อือฮึ อืม
แต่พี่อาร์ตพูดในสิ่งที่พี่อาร์ตรู้อยู่แล้วเพราะว่า
อือฮึ
คือเราเคยคุยกันก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมว่าเสียง
คือฝน ใช่ค่ะคุยกันตั้งแต่ตอนที่แบบตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้นะว่ามีคนโทรมาหาฝนแต่ว่าฝนก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันแหละแต่ว่า
อา อืม
เราก็ได้แต่ขอโทษไปเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวคนมองเข้าใจผิดไหมคะว่าเราจะเป็นเหมือนแบบไปมีคนอื่นในระหว่างที่คบกับพี่อาร์ตอะไร
ครับมัน
ไม่กลัวค่ะเพราะว่าคือทุกเรื่องเนี่ยพี่อาร์ตทราบตลอดเราเล่าให้พี่อาร์ตฟังตลอดค่ะแต่ว่าเรื่องที่ตอนนี้ฝนกับพี่อาร์ตมีปัญหากันจริงๆมันก็คือเรื่องของเราเองสองคน
อย่างเงี้ย อือฮึ อืม อือฮึ
อย่างเช่นแบบที่พี่อาร์ตพูดไปแหละคือหนึ่งเรื่องเวลาก็คือ
อืม
เราก็เวลาไม่ค่อยตรงกันแล้วก็ปัญหาเก่าๆอย่างเช่นฝนถึงไหนแล้วฝนไม่โทรบอกตลอด6ปีฝนก็ยังทำไม่ได้อยู่ดี
อือฮึ อือฮึๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างของพี่อาร์ตก็คือเขาอาจจะต้องมีเวลาส่วนตัวของเขาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม อืม
เราก็พยายามปรับจูนกันหลายครั้ง
อืม
ฝนครับไม่คลิปเสียงนี้ไม่ใช่มีปัญหาที่เราต้องถอยห่างคนละก้าว
แต่ในเมื่อ ไม่ใช่ค่ะไม่ปัญหาที่ถ้าเราจะถอยคนละก้าวเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่า
เป็นเรื่องของเราสองคน
ใช่เป็นเรื่องของฝนกับพี่อาร์ตสองคนมากกว่า